สวัสดีครับพี่น้อง นี่เจนดุยหาอยู่หากินนะครับ ไม่ได้ไปหาปลา มาเที่ยวอุบลครับผม มาบ้านหลาน หลานอยู่อุบล <laughs> ไม่ได้ไปหาปูหาปลาหรอกพี่น้องเอ้ยช่วงนี้ มาเก็บมะกอกครับผมโอ้ต้นสูง เกี่ยวเดียวอยู่ผมเห็นไหมพูด ปลายยอดเที่ยงไหนที่ใดมันน้อพี่น้องมัน หมากเป็นพวงเป็นพวงอยู่ครับพุ่นทั้งเทิงพุ่น โอ้ ไปเบิ้ง หาเก็บมะกอกกันครับผมใส่ตำบักหุ่งกินกรุงเทพ <laughs> ได้บ่ได้บ่ เด้มันบ่หล่นเด้ ขึ้นสั้นแล้ว โอ้ต้นบักไงพี่น้องคุณ โอ้ยเดี๋ยวพานเอ็ม
มาที่ไหนเนี่ย
พานเอ็มสิขึ้น นั่นเห็นบ่
ดูท่าขึ้นดูท่าขึ้น
ปกติไปหาปลามันนะครับได้แต่ปลาคอตัวใหญ่
พี่ไปปีนแล้วพอไหม
<laughs> มื้อนี้ มื้อนี้มาปีนเอามะกอก โอ้สุดยอดครับผม
มันขึ้นไวไว
<laughs>
ลงมาลงมาขับโซ่ลงมาลงมาขับโซ่นี่ บอก มาน้องฟ้ามาลง
หาเก็บหน่วยล้นมั้งครับพี่น้อง นี่ครับผม กอกนี่ธรรมชาตินี่ครับใต้ตำบักหุ่งโอ้แซ่บคักนี่ นี่ ได้แล้วนี่ เออนางแบบหน่อยครับผม นางแบบหน่อยฟ้าใส ไหน เอ้ย ไหนได้จากลูกแล้ว
ไหนดูสิ
ไหนโชว์แน่ โอ้ 4 5 6 7 7หน่วยแล้วครับผม โอ้น้องฟ้า
ข้าจะว่าอยู่นี่ผู้ใหญ่นี่ไหม
ไหนได้แล้วบ่ โอ้เป็นพวงเลยครับ เออ พุ่นคนปีนก็ได้ ได้ล่ะ โอ้
โอ้มะกอกไอ้เนี่ยเองเหรอเนี่ย
ฮะ
ที่กินกันเนี่ยนะ
ใช่ โอ้ได้หลายแถววะ โอ้พี่น้องคนประกอบครับ โอ้ได้หลายตัวนี้
ใช่ปีนี้เดี๋ยวเอา ไป
กูล่ะ
มันแขนบาท
งามงามก็เก็บประกอบพุ่นน่ะ โอ้ สุดยอดเลยครับใส่ตำบักหุ่งไปกินกรุงเทพฮะ ต้นบักไงเลยโอ้ มันได้กินกันง่ายๆเด้อพี่น้อง